ครับผมก่อนอื่นนะครับสิบนิ้วน้อยๆของน้องลาหนุ่มโอ๊ดนะครับขอกราบสวัสดีพี่น้องปองปายนะครับไปยังสุหมองสุบอนเดอร์นะครับที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้ นะครับวันนี้น้องลามีเพลงมาลองสู่ฟังครับเป็น ลำเดินนะครับสื่อเพลงว่าให้เขาน้อยไปว่าสันว่า มวนมวนก็อดสาฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นว่าอดสาแงนกินคาต่างขิงอดสานิ่งเบิ่งลิงต่างกระต่ายอดสาฟังคนผู้หายซ้ำพอผู้เพิ่นดีว่าซั่นเสียงอาจสิบ่ดีปานใดดอกครับแต่ว่าใจรักนะครับ <laughs> ใจรักในเสียงเพลงนะครับสิเป็นจังได๋นั้นลองมาฟังเบิ่งครับผม
วอนวอนวอนเอิญเอิญให้อวยบ่ยอมหัน เขา หักกัน ว่าบ่ลา บ่ห่าง อยากดีมีจนสองทางก็ไม่ยอมห่างไม่พรากจากลา ปัญหา หนัก ก่อนเธอเคยให้แรงใจ คิดทำไม หลับเถิดนะค่อยคิดวันหน้า คำพูดเธอมันน้ำทิพย์จะลมมา เดี๋ยวนี้นะ คำพูดนั้นเหมือนมันมีมนต์ โดนป่านนี้เจ้าดีชายไปพอไหมดวงดีเจ้าเว้าได้จำให้เจ้าพี่ลืมพี่อย่าซึมให้ลืมเก่าลืมหลังความหวังเฮาสองทางห่างกันแต่วันนี้ จากไกลเป็นปีทุกวันนี้ฉันถามใจ ตน ทำไม ใจหม่นถึงคนที่เขาจากไป ไม่คิดอีกที ว่ารักนี้คือการให้ ในเมื่อเขาคิดอยากไปจะทวงเขาไว้ทำไมใจเอ่ย ทำใจให้กว้างเธอเรา รักเขา ปล่อยให้เขาไป สบาย อยากไป ปล่อยเขาไปเลย สิ่งนั้นเอ้ยสิ่งที่เขาพอใจ หรือสรรให้เขาไปหน่อยบ่ควรตระหนักคิดพอ ในเรื่องที่ไป สิ่งอยากได้ยังอีกสิเอายังยังอยู่เด้อชีวิตคิดสิเอากระเชิญแม่ ไม่ ผันแปร รักแน่ ยังให้กับเธอ เหมือนเดิมเสมอ ชายคนนี้คนที่เธอมัน แม้ชีวิตอยากได้มาเลยขอเชิญ แต่ ว่าเงิน ให้ไม่ได้พี่มันไม่มีซาใจพี่ ยืนยันบ่มีวันผิดกับทางเจ้านั้นทรงที่ขาอยู่บ่ถอย พี่ให้เมื่อเจ้ายังคิดว่าหน่อยก็เหลือแน่แต่ชีวิตคิดสิเอากระเชิญเลย พี่บ่หนี สิยอมมวยเออ ครับผมจบลงไปแล้วเป็นยังไงเนาะเนาะนะครับบ่ม่วนก็อดสาฟังเอาเด้อสิไข่ก็ไม่แงหูอยู่ดอกเนาะนะครับขอบคุณหลายๆที่อุตส่าห์ทรมานทนฟังจนว่าจบนะครับ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันสวัสดีครับ